วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องละพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะมาใน อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แล้วนะคะพี่ๆขาวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้อีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ สามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆรับไม่ถึง สาม รายการนะคะ จะราคารายการละ สี่ร้อย บาทนะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ เช้านี้จัดมาให้พี่ๆชมหลากหลายรายการเลยนะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจนะคะ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามาเลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกนะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีนะคะ ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ต้องขอไปหากมีเสียงน้องรบกวนด้วยนะคะพี่นะ เสียงเด็กรบกวนต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมตลับสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ รายการที่สองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆเลือกให้ครบสามรายการเลยนะ น้องละพีแนะนำให้พี่ๆเลือกให้ครบสามรายการเลยนะคะ จะคุ้มมากๆเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สองรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่สามนะ สวยๆทุกรายการนะคะ พี่ขาพระบ้านๆเลยนะ สวยๆทุกรายการเลยนะ อยากชมภาพรายการไหนแอดไลน์เท่านั้นนะคะ แอดไลน์แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อรายการที่สี่เป็นซุ้มกอนะคะ รายการที่สี่เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะ เหรียญเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่ห้านะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆนะ รายการที่หกเป็นเหรียญเออเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่ออีนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่แปดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ ขอไปหารายการที่เก้าค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอนะ รายการไหนไว้ไปขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขาขออภัยด้วยนะ แอดไลน์หาน้องละพีแจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ จัดโปรโมชั่นสามรายการ หนึ่งพัน ให้นะ ไปกันต่อรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ ถูกใจชอบใจแล้วจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามาเลยนะ รายการละสี่ร้อยบาทนะคะ จัดโปรโมชั่นสามรายการ หนึ่งพัน ให้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะพี่ๆนะ พี่ๆที่เป็นผู้ติดตามเก่านะคะ จะรู้เลยว่าน้องระพีจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆบ่อยมากเลยนะคะ ต้องกดติดตามกันเข้าไว้นะ โปรดีโปรเด็ดมีเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบสี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับให้พี่ๆพร้อมใช้งานกันสวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะ แต่ถ้าพี่ๆรับสามรายการจะได้ราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่สิบหกนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดองค์นี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ด ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ขารายการที่สิบแปดนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ก็จะเป็นอ่าเหรียญนะคะพี่นะ เป็นอ่าไม่แน่ใจว่าเหรียญหลวงพ่ออะไรอะพี่ หนูอ่านชื่อตรงนี้ไม่ออก มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆ ต้องขออภัยด้วยนะและเหรียญนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรตรงนี้มันสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นนะคะ รายการที่อ่ายี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เอ้ย รายการที่สิบเก้าค่ะพี่ขออภัยน้องบอกผิด รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้ามั่วซะแล้ว ขออภัยด้วยพี่ๆ <laughs> ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ พระบ้านๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆรายการไหนน้องไปไวขออภัยด้วยนะ แอดไลน์เท่านั้นนะคะ แอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะ จะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะพี่ๆขา ไปรษณีย์แบบ อี เอ็ม เอส เลยนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆเหรียญยังคมอยู่เลยนะเหรียญนี้ด้านหลังเป็นปู่ทิม เป็นรายการยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่นะ แล้วก็รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นอ่าอาจารย์เที่ยงนะคะพี่ๆเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยง เลี่ยมโบราณมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมโบราณมาให้พร้อมใช้งานเลย ภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงรายการที่ยี่สิบห้าไปกันต่อรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ขา เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆถูกใจรายการไหนรีบทักรีบติดต่อหาน้องระพีได้เลยนะ ไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการนะคะ น้องระพีก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ แถมจัดโปรโมชั่นสามรายการ หนึ่งพัน บาทให้อีกบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยค่ะพี่ๆเลือกให้ครบสามรายการเลยนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดอ๋อไม่ใช่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆมีชื่ออยู่ตรงนี้ ปู่ทิมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะ ถ้าไม่เห็นชื่อน้องก็จะบอกเป็นพ่อสุดปู่อ่าหลวงพ่อสุดนะเนี่ย ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงอ่าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ขาเป็นกระไหลทองสวยๆแบบนี้เลยนะ กระไหลสีทองนะพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนที่น้องบอกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่นะ น้องไม่ได้รู้ชื่อพระทั้งหมดนะคะ ก็กำลังศึกษานะคะ ฝากพี่ๆช่วยแนะนำกันด้วยนะคะ ถ้ารายการไหนพี่ๆทราบนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไร แล้วก็รายการสุดท้ายเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องระพีด้วยนะ เดี๋ยวน้องระพีมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอีกนะคะ ถูกใจชอบใจก็สามารถโทรมานะคะ หรือจะทักไลน์ทักไลน์มาก็ได้ พี่ๆรีบเลยนะคะ มีแค่สามสิบอ่าสามสิบรายการเท่านั้นนะ ช่องทางการติดต่อสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ พี่ๆแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะ ฝาก อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไปด้วยนะ แล้วก็ฝากสามรายการ หนึ่งพัน ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆเลือกให้ครบสามรายการบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ